ผมไม่กินยาระงับประสาทได้ไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะถ้าไม่ยุ่งยากเกินไปผมอยากจะขอสายออกซิเจนดีกว่า ถ้ามันลำบากไม่ต้องก็ได้นะ
ตรงนี้มีออกซิเจนมากมายแล้วนะ
ขอแบบเพียวๆดีกว่านะมันช่วยเพิ่มพลังฟื้นฟูไม่เคยได้ยินเหรอผมเคยผ่านช่วงเวลาเจ็บปวดมาแล้ว โชคดีจังนะ ที่ตำรวจท้องถิ่นมาเจอซะก่อนนะแถมโชคดี ที่เป็นเรื่องบังเอิญ คุณรู้จักข้อความที่ดอนน่าส่งจากเครื่องผมใช่ไหม
ไม่มีอะไรโทรศัพท์แบตหมดผมผิดเองเจอกันแค่นี้เองอ่ะไม่มีตัวไอคอนไม่มีตัวย่อที่อ่านไม่ออก อ่านแล้วไม่เหมือนวัยรุ่นที่กำลังมีความรักเลยอ่ะ รู้เลยว่าคุณไม่ได้พิมพ์เอง
ผมใช้เธอพิมพ์ข้อความให้ ผมรู้ว่าเธอไม่มีวันที่จะเลียนแบบเอกลักษณ์ทางภาษาของผมได้หรอก คุณจะต้องรู้แน่นอนว่าข้อความนั้นมันไม่ได้มาจากผมเน่ะคุณต้องรู้ว่าผมตกที่นั่งลำบาก ผมรู้ว่าจากนั้นตำรวจก็ตามหาผมได้ง่ายขึ้นจากสัญญาณโทรศัพท์ค้นหาตำแหน่งแล้วก็โทรแจ้งตำรวจท้องถิ่นมา
โทษนะนี่คุณจะเอาความดีความชอบไปหมดทั้งที่ฉันช่วยคุณน่ะเหรอ อีกหน่อยก็คงต้องตั้งฉันเป็นบอดี้การ์ดคุณแล้วมั้ง
เรียกว่าเป็นความร่วมมือดีกว่านะ ทำได้ดีมากเลยวสัน ด้านการตั้งสมมติฐานของคุณเน่ะไม่จำเป็นต้องฝึกฝนอีกแล้ว
โอเคถือเป็นคำชมแล้วกันนะแม้ว่าจะต้องตีความหลายรอบอะ ขอบคุณ ที่คุณควรรู้ ฉันไปหาผู้กองเกรกสันตอนที่ฉันติดต่อเขาไม่ได้ ฉันอธิบายให้เขารู้ ขอโทษนะ คุณต้องไปคุยกับเขา
เข้ามา
แบบว่า <coughs> คุณยุ่งอยู่กับคดีของจิมฟาวส์ผมก็เลยไม่อยากจะรบกวนคุณ ผมไม่อยากจะให้มันผ่านไปโดยที่ผมไม่ได้บอกอะไรคุณ
เรามีเรื่องต้องคุยกันอย่างนั้นเหรอ
มันมีเหตุผลมากมายที่ทำไมผมถึงไม่บอกคุณเรื่องของผมเนะ ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันไม่สำคัญ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันเอาง่ายๆเลยนะคือว่าผมรู้สึกอาย ตั้งแต่เรารู้จักกันคุณช่วยเหลือผมและงานของผมมาโดยตลอด ตัวผมเองก็คือผมทะนงตัวเกินกว่าจะยอมรับมัน คือ ผมเสียใจ คุณสมควรจะได้รู้เรื่องนี้
ผมรู้ละ
รู้ว่าอะไร
คุณคิดว่าผมจะปล่อยคุณเป็นที่ปรึกษาของ NYPD โดยที่ไม่ทำการบ้านมาก่อนเหรอ คุณบอกว่าโจแอนเป็นคนรับใช้ส่วนตัว คิดว่าผมโง่มากหรือไง
เปล่าเลย คุณฉลาดกว่าคนอื่นจะตายไปถ้าเฉพาะวงตำรวจนะ คุณน่ะเป็นที่หนึ่งเลย
ผมรู้เรื่องคุณมาได้สักพักแล้วล่ะ
แล้วทำไมคุณไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
พูดแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อไม่นานผมชวนคุณออกไปดื่มแต่คุณปฏิเสธ ผมเลยคิดว่าคุณคงพูดเองตอนที่คุณพร้อม ผมสบายใจไหมที่คุณไม่บอกผมเรื่องนี้เปล่าเลย แต่งานคุณยังไม่พลาดเลยตั้งแต่เรื่องสกอตแลนด์ยาร์ดในครั้งนั้น
ขอบคุณครับ
แต่ไม่ทุกคนหรอกนะที่เห็นเหมือนผมเนี่ยงั้น ผมก็จะช่วยเราทั้งคู่เก็บเรื่องนี้ไว้ต่อไป
ไม่อยากเชื่อเลย
อะไรเหรอ
ก็ในกรีนการ์ดนั่นไง เอมิลี่จะจัดปาร์ตี้ดินเนอร์คืนนี้ คุยกันว่าอาจจะไปพร้อมหน้ากันนะแต่ฉันว่าเขาเลิกสนใจฉันแล้วอะนะแต่รู้อะไรไหมฉันยังไม่อยากคบใครตอนนี้ ฉันเห็นเอมิลี่ปวดหัวเรื่องนี้พอแล้ว
เห็นได้ชัดแล้วว่าเขาหมดความสนใจในตัวคุณแล้ว
บ้ามากเลย
ถ้าให้ผมเดาแล้วนั่งอยู่ตรงนี้นะผมว่า เขาคิดว่าทักษะด้านการวิเคราะห์ของคุณมันน่ากลัวนะ
เขาทำตัวแปลกๆตอนที่ฉันบอกว่าฉันดูจากอินเทอร์เน็ตนะแต่ยังไงเขาก็โกหกเรื่องแต่งงานอยู่ดีงั้นเราก็เสมอกันนะใช่ไหม
เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมล่ะ มันมีต้นทุน
คืออะไรอ่ะ
เรียนรู้เพื่อหาปริศนายังไงล่ะ มันมีอยู่ทั่วไป แต่เมื่อคุณเริ่มเห็นแล้วคุณจะหยุดไม่ได้ แบบว่า ทั้งกลลวง ทั้งอุบายที่บ่งชี้ทั้งสิ่งที่เขาทำดูแล้วเป็น แบบว่าปริศนาที่น่าสนใจอะ แน่ละ ผมว่าเขาคงจะไม่ชอบเท่าไหร่ ถ้าถูกจับได้
ชีวิตคงเหงาถ้าเป็นแบบนั้นนะ
ก็อย่างที่บอก มันมีต้นทุน